เดี๋ยวเขาสิป้อนจากกันนะ
บอกว่า
เอา
เดี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวอยู่
เอาสิมาดีล่ะ
กระเพราไปอะ
อ่ะ <laughs> สงสารผู้ชม ป้อนก็อายไปตอนนั้นนะนะ ไปก่อน
ซื้อของกินแซ่บๆมากินเนี่ย
ไปนะไปนะ
ไปไปขอสินั่งแทน
เออ
เออไป
ก็ซื้อของกินแซ่บ
นี่คอยมาแทนเด้อพี่น้องเด้อนี่
ๆซื้อ
ขอยอยากให้เพิ่นไปแตะเหิงแล้วของมีวันนั่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้นางมากินสมมะม่วงเนาะสมมะม่วงเยอะอยู่อ่ะพี่น้อง มะม่วงหน่อยเนาะ แจ่วแจ่วน้ำปลาแดกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาซอยมะม่วงกันเนาะ นี่ก็คือหนามในในในอันนี้เนาะที่ มะม่วงนี่นั่งกัน ล้างแล้วเนาะพี่น้อง ล้างแล้ว เดี๋ยวจะมาทำการเอาออกจากขวัญ อันนี้ก็คือแจ่วเนาะ แจ่ว ตุยตุยนะ เดี๋ยว ไว้ดีกว่า เดี๋ยว กรอบเห็นเขากินในคลิปมานะผู้ดีเลิกงานมาแล้วมีผู้ มาขายพอดีเนาะกับแบบ ซื้อเลยอยาก เห็นเขากินแล้วยำครวบครวบ เดี๋ยวเรามา ปาดแล้วก็เอาลงมาใส่อันนี้ก็เนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า สาวนางช่วงนี้อย่ากินสมไรเด้อ อ่าอันนั้นเนาะเจ็บท้องยามนี่นี่ไปหาหมอลำบากได้เพิ่นว่าก็คือแม่นความเพิ่นเนาะก็ขอขอบคุณเนาะโอ้ยเอาเม็ดลงมา <laughs> ขอขอบคุณเพิ่นได้หลายเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยมากแต่ก็ อดอดบ่ได้เนาะ เจ้าก็ไปนั่งฟังนั่นที่ค่ะ ไปนั่งฟังไปนั่งฟัง
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องกินสมกินสมพี่น้อง
ขอบคุณหลาย
นั่งจะได้บัด
ๆจะนั่งอยู่คนบ่ได้ปะ โอ้บ่เห็น เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนางสิมา ซอยบักม่วงแล้วเนาะ
รถเขานั่งถังรถ นี่นั่งกินง่ายๆเลย นั่งกระทังรถพี่น้อง
ซ้ำนี่ครับ พอแล้วเนาะ กินบ่เบิดแล้วล่ะซ้ำนี่
เจ้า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 แปลกพี่น้องเจ้าแปลก นี่ คนไหน <laughs> น้ำตาลน้ำตาล แน่นอนนะ
อ้ายเพิ่นบ่มักหวาน
กันกินยังกันแล้วแต่น้ำตาลเนี่ยรับประกันเลยเป็นกิโลพออยู่ว่า
เดี๋ยวเขาสิป้อนจากกันนะ
บอกว่า
เอา
เดี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวอยู่
เอาสิมาดีล่ะ
กระเพราไปอะ
อ่ะ <laughs> สงสารผู้ชม ป้อนก็อายไปตอนนั้นนะนะ ตอนนั้นก็คือตอนนี้
จะมาบ้านเดียว
เอา ก็สร้างคนเอา
ที่ว่าคืออะไรวะวะ
อายอายยัง อืม
เดี๋ยว
กรอบเป็นกรอบพี่น้อง แซ่บ
เขาบ่มักมองกันมองที่มันมีน้ำตาลที่ร้ายเนี่ย
ตาผมใหม่ผมยังทันแห้งจ้ะ
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืม
เพิ่งสิกินเบิ่งพี่น้อง
สมแต่ก็แซ่บ กรอบ ยำนี้แบบไม่ต้องสืบ ควบควบ อ่ะ
เฮ็ดหยังกัน โอ้
มาเต้มาเต้
มาเต้ มาตุ๋ยเป็นเฮ็ดงานอ่ะ
มาตุยเป็นเฮดโด
เออมาแล้ว
มากินสมมา
เพิ่นพวกเลิกงานเนาะ
โอ้ยใส่ผ้าปิดจมูกเลยว่ะ
อืม บอกกันเขาเบิด
โอ้ย เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวเขาสิบ่เห็นกว่า
อืมเอาสบายเลยพี่น้อง
มาจะเมื่อย
มาแตเมื่อยบ่มีหน้ามีในให้กินหรอกเด้อ
เอ้า ท้องเสือไปใส่หน่อย
ขยันเด้เพิ่นนี่
โอ้วันอาทิตย์ด้วยคนเนี่ย
สบายดีเด้อ เอฟ ซี วัสุขูทุกคน
เฮ็ดโอทุกมื้อทุกวันเนาะบ่ได้พักเลย
บ่กินบ่
เออ เห็นโอวันอาทิตย์
นี่พี่น้องพี่น้องเอ้ย
ไปเอามาใส่หมวก
ไอพ่อเพิ่นฝากมาให้แต่บ้านพุ่น
แม่นเหรอ
<laughs> บ่แม่นซื้ออยู่หน้าโรงงานนี่ เอาเอาเอาฝากหน่อยเนี่ย
เอาเอาไปขึ้นตัวนี้
เอาหน่อยกรอบ
แล้วยังกินยังบ่ได้
หืม ว่าสิ เฮ็ดเอ่อ มาเฟีย
โอ้
ๆโอ้เส้นข่อยออกกล่องนะได้ของกินได้ดี
อาหารดีว่ะ อาหารดีเดี๋ยวไปกินน้ำกัน
ว่าไอ้บอกไปว่า
เส้นเส้นไปกินแน่
มวยมาเฟียได้บ่แรกนี่
เส้นไปกินน้ำแน่ ไหนหน่อยจะข่อยแล้ว
โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้กิน
มา มาแต่เมื่อย
ตีบงเดียวเลยค่อย ตีบงน้ำตาลหลายนี่แหละ
อืมมา เรากินหวานเนาะ
<coughs> บ้านนี่ ใบตรวจสุขภาพประจำปีของโรงงานมามาเขาบอกว่า
ข่อยเนาะไขมันในเดือดหลาย
ว่าน้ำตาลในเดือดหลายว่าซั่นเนี่ย ป่ะเจ้าของก็ก้นบอกค่อยมากินน้ำตาลนึกว่ากินกินนิ่มลอยก็กาแฟหลายบ่วะเนาะ พวกน้ำ
เจ้าของเจ้
กาแฟคาเฟอีนนะ
ใบตรวจสุขภาพโรงงานมาของนางกะอันนั้นคือกันเนาะ
เอ่อ เจ้ายังว่า คอย
อีจังวะ
คอยใจหาย
หัวใจหายบ่ <laughs> หายใจเลยจะได้จ้ะ
โอ้ยจะมาเฮ็ดงานนี่เมื่อยเลยนี่ ใจหาย
เป็นโรค
รู้เกี่ยว
เป็นโรคพร้อมได้บ้าน
หืม
เป็นโรคพร้อมเนี่ย
ลูกยัง
ซับจาง
เอา
ซับจางซับบ่พอใส่
กิน
เอ็ง
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่เลย
ไอ้เงือดตัวเดียวเนี่ยที่ว่า
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
น้ำตาลในเลือดหลาย
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าน้ำตาลน้ำตาลในในเลือดหลายได้จะ
<laughs>
แหว
ได้ว่าเป็นน้ำเจ้าของกินอิ่มร่อยหรือสงสัยเนาะ
ไปนี่แหละ คอยบอกแกแล้วจะจะกินได้เอ็มลอยค่ะ
เอ็มร้อยกาแฟสิเนาะ
อือ
มันง่วงเด้เวลาเฮ็ดโอ
เป็นมือบอกตัวนั้น ตุ๋ยเอาดิ ตุ๋ยนั่นบอกคอย
มันบ่ค่อยสมอ่ะ
อืมบอกคอยสมมา
เพราะน้ำตาล
เป็นบางไง
น้ำตาลหลายก็เลยบ่ค่อยสม
อืม
แต่ว่ารู้ข่อยว่าโคตรน่าเดือนเนี่ย
อืม
อยู่ไกลได้โน่เนี่ยยังหักเลย เบิ่งอันนี้ว่าแม่นบักพริกเกลือหรอกพี่น้องให้เบิ่งเด้อ ว้าน้ำตาล เงือดหลายดี จะเป็นมักก็ได้มักดี นักขึ้นทุกวันเขาว่าบ่แม่นมีแค่ช้อนเดียวหรอก
ซื้อซื้อแต่เฮิงนะบ่
ลายบวง
น่าจะหลายบวงแล้ว
เออ
ก็บ้างดี
อยู่บ้านไง
กินได้หลายบ่ดีเด้ เดี๋ยวเป็นโรคเบาหวานลำบากอยู่
โลกหวานก็ดีแต่ว่า ถ้ากินหยังเอาต้องบ่ใส่น้ำตาล
ดีบองไหน
ทุกวันนี้ขาดหวานบ่ได้วะ
คอยในอยากไง กดไป
อืม กำลัง
พ่ออะไรบ่จ๊ะ
หาสิบสี่
อิ่มแล้วบ่เจ้าบ่ตุ้ย
พ่อเหรอ
กำลังตื่นแน่นอนพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
วันหยุดวันหยุดมื้อนี้เฮ็ดงาน ตื่นมาพากันมากินส้ม
จะไปตลาดเลยเนี่ย
แจ่วจังซี่ล่ะ
ตื่นแต่นอนไปยากเนาะ
จะไปตลาด
ไปวะ
ตลาดบ่
บ่ได้ไปหรอกวะ
ไปหาซื้อของมาบ่
คอยก็ ซับเขาหันเขานี่ ซับซ้อนพี่น้อง <laughs> ซับซ้อน
รับยัง
ซับซ้อน
หาเงินบ่ทันใส่บ่
บ่แม่นซับซ้อนซับซ้อนไปยืนบนหันมายืนบนนี้สินะ
เฮ็ดโอ เฮ็ดโอทุกวัน เดือนหนึงนี่หลายล้านเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้ล่ะ
ล้านกีบ
ด้านกี
<laughs> ว้ายอย่างน้อยก็ห้าหกพันกับเงินบาทเฮาก็ล้านกว่าเด้เนาะ
โอ้แม่นได้เป็นหมื่นพุ่นบ่
ล้างก่อน
ล้างก่อน
ล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างล้าง
โอ้ไปเข้ากล้องแกนี่ขาวดีว่ะ
ข่อยก็ยังงามเนาะ
กินได้ กินได้ก็ได้บ่เป็นหยัง
คอยสิ คอยสิให้เจ้าไปถ่ายให้ข่อยเด้อแต่ละคลิปแต่ละคลิปออกโทรศัพท์เจ้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นมือกลองให้
สิกินมาพี่ใหญ่ดีบ่เนี่ย บ่ได้ด้วยกินนี้บ่กินบ่เอิ้นนี่ข่อยก็สิไปเลยนี่
กินดีบ่เนี่ย
จะสิไป
ว่าน่ะ
บ่ดังๆ
<laughs> บ่ได้กินข่อยเว้าดิน
ถ้ามีของดีๆแซ่บๆมันก็เอิ้นกันแน่ได้วะ
ย่านย่านย่านได้กินน้ำบ่
<laughs> มีหยังในตู้เย็นบ่มีหยังเลย
ลาบเนื้อ
หนาวหนาว
ไปโอทีร้ายว่าสิเลี้ยงเนาะ
กินลาบนงลาบเนื้อก็เอิ้นกันแน่
อันเด้กินไปได้ก็กำลังเอาลง่กำลังเอาลงมื้อนี้นี่เข้าไป
บ่เลี้ยงบ
กินอีหยัง
เบิ่งแหน่กินน้ำเนื้อ
กินตอนไหนเห็นจะกินลูกศิษย์ฮะ
กำลังเอาลงอัปเดตเดี๋ยวเราว่าเบิ่ง
แล้วก็เค็ดแขวเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่นอนตาตุตาปอ
เจ้าตื่นแต่นอน
แจ่วมันแซ่บอยู่แต่มันเสียอย่างเดียว
ข้อยก็ บ่ค่อยตื่นแต่เช้าข้อยเฮ็ดงานโอ้แม่นแหละเนาะเจ้าเฮ็ดงาน
เสียน้ำตาลนี่แหละพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดงานข้อยเฮ็ดโอโอ้เจ้านอนข้อยเฮ็ดงาน
บางคนตาติดตา มองอันนั้น
ตื่นมาก็อาบน้ำมาเลย
โอ้แม่นเลยอ่ะ ข้อยเฮ็ดงาน เจ้านอน
ในขณะที่ข่อยก็นั่งนอนจ้ะ
อ้ายขายแรงงานเขาขายคำ
อืม
เพลงเขาพี่น้องว่าโอเค
ใครงานก็ได้เงินเมื่อจุนเจือครอบครัวก็ดีเนาะ อ่ะไปส่งให้พ่อแม่แบบไม่กินไม่ใช่โอเค
อืม
ก็ถือเป็นการดี
โอ้ยแม่เดือนนะบ่
ว่านั้นเขาเอิ่นข่อยอ๋อ เขาถามข่อย เขาไปก่อน
เฮ้ย
ใครเอ่ยมา
นี่เด้หนู หมูหมูเอิ่นไปตลาดนะเอาไอ้แม็กกินก่อนไอ้แม็กปิดคลิปยังไอ้น้องพี่น้องมื้อนี้นางก็สิได้ลาไปแล้วนางบ่ทันปิดคลิปหรอกให้อายเพิ่นปิดเนาะ
หมูเออ
นางก็สบายดีก่อนเนาะ
ไปตลาด
ไปสิไปตลาดหมูเอิ่นแล้วเนาะสบายดี ไปก่อน
ซื้อของกินแซ่บๆมากินเนี่ย
ไปนะไปนะ
ไปไปข่อยสินั่งแทนบัดนี้
เออไปตลาดก็ซื้อของกินแซ่บๆ
เออไป บอกด้วย
นี่ข่อยมาแทนเด้อพี่น้องเด้อนี่
ซื้อของกิน
ข่อยอยากให้เพิ่นไปแต่เหิงแล้วข่อยบ่มีบ่อนนั่ง นี่พี่น้องเอ้ยนี่โอ้คือสิแซ่บคัก
ซื้อของกินแซ่บๆ กินสองคนเฮามื้อนี้ ก็มากินบ้านหลายเมีย
อืม
ขาดบ้านบ่ได้วะ เอาไปใส่ กินน้ำกันก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวจะไปข้างนอกก่อน สิไป บางทีก็สิไปตลาดนำเมียเจ้า
เอาก็เออมันก็อย่างนี้ เจ้าของสองคำสามคำกินน้ำกันก็ดีเนาะ อืมมึงมึง
ไปก่อนนะ
ไปแล้ว
อืม ไปก่อนเด้อพี่น้องก่อนเด้อ <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ว่าแม่ก็เดิมอิ่มมือกันนะพี่น้องเลยกินสมบ่ค่อยได้เนาะ
อ่า สิไปข้างนอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นำแน่ บ่าวตุ้ยเนาะเมืองลาวแดนใต้ฝากแต่ทั้งสองก็ดีได้เลย
เอาพี่น้อง
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวตุ้ยเมืองลาวแดนใต้เนาะ
วันนี้ก็มากินมะม่วงเนาะกับหมูเนาะเพื่อนก็ไปตลาดแล้วหมูก็ไปแล้วบ่แม่ก็เดิมอิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้กันเนาะวันนี้ก็สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อบ่าวตุ้ย สบายดี เอฟ ซี เพื่อสู่ทุกคน